แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับการรับเงิน ลองนึกตัวอย่างนะคะลูกค้าค่ะโอนเงินเข้ามาตอน 5:40 ของวันที่ 31 มกราคมปี 65 มันยังเป็นของวันที่ 31 มกราอยู่ใช่ไหมคะ 5:40 ลูกค้าโอนเงินมาคำถามคือเราส่งของเนี่ยเราส่งวันที่ 31 มกราหรือเราส่งวันที่ 1 กุมภาคะ วันที่ 1 กุมภาแล้วนักบัญชีก็จะเปิดประตูมาทำงานตอนเช้า แล้วก็มาเปิดบิลในโปรแกรม คุณว่าเขาจะเปิดบิลวันที่ 31 หรือวันที่ 1 คะ
หนึ่ง
ชัวร์เลยวันที่ 1 ปัญหาอีกละ โปรแกรมใส่วันที่ย้อนหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราในฐานะนักบัญชีเราต้องดูเรื่องนี้ด้วยเป็นพิเศษด้วยนะคะโปรแกรมเปิดบิลย้อนหลังได้ไหม บางโปรแกรมล็อกไว้เลยไม่ให้เปิดบิลย้อนหลังเพราะนั้นมันเกี่ยวข้องยังไงอาจารย์มนพช่วยเลื่อนก็เขียน ได้หมดเวลา ก็คือ รับเงินค่ะรับเงิน 5:40 ของวันที่ 31 มกราคมปี 65
รับเงิน
รับเงิน
วันที่อะไรนะ
31 มกราคม 65 ค่ะ ค่ะอาจารย์พอเรารับเงินตอนนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะส่งสลิปอาจจะส่งวันนี้หรือส่งวันรุ่งขึ้นหรือไม่ส่งสลิปเลย อาจจะผ่านไป 2-3 วันค่อยส่ง มาตามสินค้าอีกทีหนึ่งแต่แน่นอนแหละสมมติส่งทันทีเลย เราก็จะส่งสินค้าให้เขาวันรุ่งขึ้นค่ะก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 65 ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้า ค่อนข้างที่จะไม่อยากจ่ายค่าขนส่งเพราะถ้าเกิด COD มันจะจ่ายค่าขนส่งด้วยเขาไม่อยากจ่ายค่าขนส่งเขาเลยโอนเงินมาก่อนพอโอนเงินมาก็ วันที่ 31 นะคะเราได้รับออเดอร์เสร็จเราก็จะแพ็คสินค้าส่งสินค้าในวันถัดไป ทีนี้ประเด็นคำถามคือว่าการเปิดใบกำกับภาษีขายต้องเปิดวันไหนคะ
วันที่รับเงิน
31
ตามกฎหมายบอกว่าต้องเปิดเมื่อส่งมอบสินค้าแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งดังต่อไปนี้เกิดขึ้นก่อนคุณต้องเปิดใบกำกับภาษีทันทีนั่นก็คือคุณได้รับเงินก่อนคุณต้องเปิดใบกำกับภาษีในวันที่ 31 ดังนั้นออเดอร์ส่วนใหญ่แต่ตอนช่วงสิ้นเดือนเนี่ยจะมีเยอะมากเลยเพราะทำส่งเสริมการขายทำการตลาดเพราะว่า เงินเดือนออก ช่วงต้นเดือนกับช่วงสิ้นเดือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาของใบกำกับภาษีขายคือเปิดไม่ถูกค่ะเขามาเปิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ มาเปิดวันนี้เพราะตัวเองมาทำงานวันนี้แล้วโปรแกรมก็ใส่วันที่ย้อนหลังไม่ได้แต่ว่าเงินเข้าตั้งแต่วันที่31มกราแล้วพอมาเปิดในเดือนกุมภาเท่ากับว่าภาษีขายผิดเดือน อันนี้ผิดห้ามมาเปิดตรงนี้ ตรงนี้ต้องคอยตรวจเลยโดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนอันนี้ก็คือจุดที่ต้องระวังของนักบัญชีนะคะ คือมันข้ามวันไม่เป็นไรนะอย่าข้ามเดือนเพราะนั้นในช่วงของวันที่31ธันวา คนที่เป็นบัญชีเนี่ยต้องมานั่งเอา statement มานั่งไล่เลยว่า ยอดเงินที่เข้าเปิดใบกำกับภาษีขายครบหรือยัง
แปลว่าจุดนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงที่คนตรวจเขาก็จะรู้ว่ามีโอกาสผิดแบบนี้
ใช่ค่ะอาจารย์
เราก็ไม่ควรผิดแบบนี้ให้เขา เจอในสิ่งที่เขาเดาไว้นะ
ใช่แต่มันตรวจโอ้โหออเดอร์เยอะนะอย่างของอาจารย์ลูกค้าแสนรายอย่างเงี้ยตรวจแสนคน